ในตอนท้ายของตอนที่หนึ่งที่ได้เกริ่นไว้ว่าแม้แต่ไม้บรรทัดก็เป็นข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ หมายถึงอะไรก็ได้ที่สามารถสื่อความหมายได้ ดังนั้นที่ผมยกตัวอย่างว่าไม้บรรทัดสามารถเป็นข้อมูลข่าวสารได้ ก็เพราะว่าไม้บรรทัดสามารถสื่อข้อมูลทางด้านตัวเลขได้ ว่ามีความยาวกี่เซน ความยาวกี่นิ้ว ดังนั้นไม้บรรทัดจึงถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสาร ทีนี้ถ้าเป็นข้อมูลข่าวสารของทางราชการตามพระราชบัญญัตินี้นั้น ก็คือข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่ทางราชการได้ถือครอบครองหรือดูแลจัดเก็บข้อมูลข่าวสารตรงนั้น ก็ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารของทางราชการทันที ซึ่งประชาชนสามารถเข้าไปดูได้ แต่ทั้งนี้ไม่ได้ใช้บังคับกับทางด้านศาล ซึ่งศาลนั้นข้อมูลของศาลก็จะเป็นความลับ แต่หากเป็นทางด้านสำนักงานของศาลที่จัดการเกี่ยวกับการบริหารงานทั่วไปนั้น ก็สามารถเข้าไปตรวจดูข้อมูลได้ นั่นคือข้อมูลข่าวสารของราชการ ทีนี้คนต่างด้าว อะไรถึงเรียกว่าคนต่างด้าว บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนใดก็ตาม ที่มีทุนเกินกึ่งหนึ่ง เป็นของคนต่างด้าว บริษัทนั้นหรือห้างหุ้นส่วนนั้นถือว่าเป็นคนต่างด้าวทันที ต่อมาสมาคม หากสมาคมนั้นมีสมาชิกเกินกว่ากึ่งหนึ่ง หมายถึงว่าร้อยคนมีห้าสิบเอ็ดคนขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นคนต่างด้าว รวมไปถึงหากมีวัตถุประสงค์เพื่อคนต่างด้าวก็เป็นคนต่างด้าวเช่นเดียวกัน พูดถึงมูลนิธิด้วยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อคนต่างด้าว สรุปว่ามูลนิธิจะมุ่งที่วัตถุประสงค์ แต่สมาคมมุ่งที่สองอย่างคือสมาชิกแล้วก็วัตถุประสงค์ ทีนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าวที่เป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัด สมาคมหรือมูลนิธิก็ตาม หาก มีผู้จัดการ หรือกรรมการที่เกินกว่ากึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นคนต่างด้าว ฉะนั้นจึงหมายความว่าไม่ว่าสมาคม สมาคมนั้นจะมีสมาชิกเกินกว่ากึ่งหนึ่ง หรือมีวัตถุประสงค์ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนต่างด้าวเลย แต่หากมีกรรมการหรือผู้จัดการเกินกึ่งหนึ่งเป็นคนต่างด้าว ก็ถือว่าสมาคมนั้น เป็นคนต่างด้าวทันที หรือ มูลนิธิหากไม่มีวัตถุประสงค์เลยเพื่อคนต่างด้าว แต่ดันไปมีกรรมการหรือผู้จัดการเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ก็จะถือว่ามูลนิธินั้นเป็นคนต่างด้าวทันทีเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็น สมาคมมีสมาชิกเกินกว่ากึ่งหนึ่ง มูลนิธิมีวัตถุประสงค์เพื่อคนต่างด้าว หากไปยุ่งเกี่ยวกับนิติบุคคลแห่งที่สอง นิติบุคคลแห่งที่สองนั้นก็จะกลายเป็นคนต่างด้าวทันที